เรื่องเร่งด่วน ที่ จำเป็นที่สุด ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ นะคืออะไร นะ พระศาสดาบอกว่าคือการมารู้อริยสัจสี่ นะสำคัญที่สุด อ องค์ความรู้ในโลกนี้เยอะแยะนะ เราจบปริญญากันมา หลากหลาย คนละ หลายใบบ้างนะ แต่ความรู้เหล่านั้นเนี่ย ไม่ ไม่ได้ตรงกับ สิ่งจำเป็นของการ การท่องเที่ยวในสังสารวัฏ คือเราต้องรู้ว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาแน่นอนและตายแล้วเราต้องเกิดอีก และเกิดที่ไหนเนี่ยอันนี้คือปัญหา ตอนนี้พระพุทธเจ้าก็พยายามอธิบายที่ที่เรา ต้องไปเกิดต้องไปท่องเที่ยว ไปในที่ต่างๆอธิบายแม้ตั้งแต่เรื่องว่าเกิดมีไหมหรือไม่มี นะ พิสูจน์ยังไงเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะ มี วิธีบอกให้หมด นะการเกิดมีจริงไหมท่านก็ให้ดูเนี่ยสิ่งรอบๆตัว และดูไปจนถึงภายในใจของเราเอง มันมีการเกิดปรากฏขึ้นมาตลอด นะ ท่านเรียกว่าสมุทัย แต่นั้นถ้า คนเนี่ยเข้ามาสังเกต สังเกตดู ธรรมชาติเหล่านี้ ก็จะเห็นตามเป็นจริงว่า ทุกอย่างมีการเกิดปรากฏ ระบบที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เป็นระบบที่มีการเกิดปรากฏคือเรียกว่าอุปาโทปัญญายติ นะ อุปาโทแปลว่าเกิด ปัญญายติแปลว่าปรากฏ เราจะเห็นการเกิดปรากฏไม่ว่าจะเป็นต้นไม้คนสัตว์ วัตถุเข้าของต่างๆ พอไปถึงนามธรรมในใจความคิดก็เกิด ตั้งอยู่แปรเปลี่ยนหายไป มีอันใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว เกิดปรากฏมีเกิดปรากฏเกิดปรากฏเกิดปรากฏมาให้เรา ดูอยู่ตลอด พระศาสดาตรัสว่าใครเนี่ยเห็น สมุทัย เรื่อยๆเห็นการเกิดที่ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆบ่อยๆทิฏฐิ ที่ว่าขาดศูนย์จะหมดไป ที่เราเคยมีข้อสงสัยหรือมีความเห็นว่าเฮ้ยทุกอย่างมันขาดศูนย์มันไม่มีแล้วล่ะ ตายแล้วศูนย์ตายแล้วจบกัน ความเห็นนี้จะหมดไปเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดปรากฏให้เห็นอยู่ตลอดเวลา และสรรพสิ่งที่เกิดนั้น พระองค์ก็ให้เข้าไปเห็นความจริงว่าสิ่งที่เกิดแล้วไม่แปรเปลี่ยนเนี่ยมีไหม ปรากฏว่าไม่มี และสิ่งที่แปรเปลี่ยนเนี่ย ที่สุดของการแปรเปลี่ยนมันคืออะไร มันคือความดับ ความหายไป ความหมดไป อันนี้คือความจริงที่ ที่เราต้องทราบว่า ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น รูปธรรมนามธรรม มันมี สัจธรรมความจริงตรงนี้ เป็น มาตรฐานกลางของมันเลยเป็นมาตรฐานอันเดียวที่เหมือนกันทั้งหมด ดังนั้นพระศาสดาก็พยายามไล่ ไล่ลำดับว่า เหตุใดความเกิดจึงมีขึ้น หรือเหตุใดความตายจึงมีขึ้น เพราะอะไรมีความตายจึงมี ก็สาวหา ดังนั้นเมื่อพระองค์พิจารณาไปเนี่ยสิ่งที่มันตาย หรือมันแตกสลายหายไปเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่า มันมีความเสื่อมให้เห็น และถ้าสาวต่อไปอีกว่าแล้วเสื่อมเนี่ยมันมีขึ้นเพราะอะไร เสื่อมมันก็มีเพราะว่า เกิด มีการเกิดขึ้นมานะ แล้วเกิดล่ะมันมีเพราะอะไรท่านก็สาวต่อไปอีก เกิดมันมีเพราะมันมีสถานที่ ให้มันเกิด อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันมันผูกติดไปได้อย่างไร อารมณ์ต้องมีขึ้นมาก่อน จากนั้นมันถึงมีการผูกติดกับอารมณ์นี่มันต้องเป็นลำดับอย่างนี้ แล้วอารมณ์มันมีขึ้นเพราะอะไร อืม พระองค์ก็ สาวย้อนขึ้นไปอีกนะ ภพมันมีเพราะอะไรมันเกิดจากองค์ประกอบของอะไร ทีนี้ก็ไล่สายปฏิจจสมุปปาโทเลย นะ ขึ้นไป นะ เพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรมีชรามรณะจึงมีก็คือเพราะชาติมี และเพราะอะไรมีชาติจึงมีก็คือเพราะมีภพ มีสถานที่ให้เกิด ก็เลยเปรียบเหมือน เมล็ดพืช ที่ตั้งบนผืนนา ดังนั้นถ้าผืนนามี แล้วมีเมล็ดพืชไปตั้งเมล็ดพืชจะงอก มีเมล็ดพืชมีผืนนาให้เมล็ดพืชตั้ง และมีน้ำไปลด อาโป คือน้ำ น้ำก็เลยเปรียบเหมือนนันทิราโคความเพลินและพอใจ นะ เมล็ดพืชนั้นจึงเป็นเมล็ดพืชที่ ประกอบด้วยเหตุปัจจัย ซึ่งเมล็ดพืชเนี่ย ทรงแทนด้วย ทรงอุปมาเหมือนวิญญาณ จึงเรียกว่าวิญญาณังสาหารังวิญญาณที่ประกอบด้วยเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยคือผืนนาและก็ น้ำ นะผืนนาคือที่ตั้งวิญญาณสี่ น้ำก็คือฉันทราโค ฉันทะบวกราคะ ความพอใจและพอใจอย่างยิ่ง นะ หรือนันทิราโคนันทิราคะเนี่ยอันนี้แทนกันได้หมดเลย นะ จึงเรียกว่าเป็นวิญญาณที่มีองค์ประกอบแต่ถ้าวิญญาณอย่างเดียวเนี่ยไม่มีองค์ประกอบ เมล็ดพืช ไม่มีผืนนาไม่มีน้ำมาลดเมล็ดพืชก็งอกไม่ได้ เจริญงอกงามไม่ได้ แต่พอเป็นเมล็ดพืชปุ๊บมีผืนนา ให้ตั้งมีน้ำไปลด เมล็ดพืชงอกขึ้นมาได้ น้ำเนี่ยยัง ปรับเป็นสองระดับ ก็คือน้ำลดลงตรงๆหรือว่า เอ่อ เอาน้ำไปแช่ทำให้เมล็ดพืชมันชุ่ม พอเมล็ดพืชมันชุ่มเนี่ยก็จะปรับสถานะ เป็นยางในพืช ยางในเมล็ดพืชอันนี้ก็ไม่ต้องอาศัยอาโปละ เพียงแต่เมล็ดพืชมีผืนนาคือมีที่ตั้งแล้วเมล็ดพืชมียางในพืชคือมีความสด เมล็ดพืชก็งอกได้ แต่ความสดนั้นนั่นแหละมาจาก ก่อนนั้นคือ น้ำ ซึ่งเปรียบเหมือน นันทิราโคนันทิราคะนั่นเองเพลินและพอใจ ตรงนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นภพ คำว่าภพ ดังนั้นการที่เราจะเกิดใหม่หรือไม่เกิดใหม่เนี่ยพระองค์ก็บอกเนี่ยก็ตรวจดูเลยตรวจดูด้วยตัวเองเลยว่า ในใจของเราเนี่ยความเป็นตัวเราเนี่ยมีกี่กี่เรื่องล่ะกี่อย่าง นะรูปเป็นเราไหมเป็น ใจเป็นเราไหมเราก็บอกเป็น สุขทุกข์เป็นไหมเป็น ความจำได้ไหมรู้เป็นอีกแล้วสังขารความคิดปรุงแต่งเป็น เนี่ยความเป็นเรามีห้าองค์ประกอบนะ แล้วไอ้ห้าองค์ประกอบเนี่ยมันทำงานกันยังไง นะ มันคือจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันไปตั้งในสี่ธาตุ พระเจ้าจึงบอกว่าวิญญาณเนี่ยจะไม่รู้เลยไปจากสี่ธาตุนี้หรอก ก็ตรวจดูเลยว่าลองเอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งอยู่กับลมหายใจ สักพักหนึ่งดูซิมันไปไหนบ้างอ๋อมันไปคิดอดีตอ๋อมันไปคิดอนาคตอ๋อมันไปรู้สึกสุขทุกข์นะ อ่า เนี่ย จากนั้นไปไหนจากนั้นก็กลับมากาย มันก็สลับไปสลับมาอยู่ในสี่ธาตุเนี่ยไม่รู้เกินนี้ไปได้ สังเกตเวลาเราเรานั่งสมาธิเพื่อเราตรวจสอบ มันจะรู้อยู่แค่สี่ธาตุ พระองค์จึงเรียกสี่ธาตุนี้ว่าจัตตโสวิญญาณัตถิติโยจัตตโสคือจัตตาโลนะสี่ วิญญาณแล้วก็ทิติ นะจัตตโสวิญญาณัตถิติโย สี่วิญญาณที่ตั้ง วิญญาณจะตั้งอยู่แค่สี่ที่นี้ เพื่อให้เราตรวจว่า เราจะมีการเกิดใหม่จริงไหม แต่ตอนนี้รูปกายยังไม่ตาย การเกิดใหม่โดยนามธรรมมันก็เกิดดับเกิดดับแล้วมันก็กลับมาที่รูปเพราะรูปยังไม่แตกทำลาย แต่ทีนี้ถ้ารูปถึงเวลาที่มันแตกทำลายเนี่ยปุ๊บเนี่ย ถามว่า อุปทานความยึดมั่นในสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันยังอยู่ไหม มันยังอยู่แล้วมันมันไม่ได้แยกคือมันไม่ได้เป็นอันเดียวไปกับรูปมันต่างคนต่างอยู่ สัตตานังผู้ยึดติดเนี่ย มันก็ยึดจิตมโนวิญญาณมันก็ยึดรูปมันก็ยึดเวทนายึดสัญญายึดสังขารมันยึดหมด ต่างคนต่างเกิดพังเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายของมันไปตามภาษา วิญญาณเองก็เกิดแก่ตายเกิดดับรวดเร็วอยู่ตลอด ดังนั้นขณะที่รูปพังไปเนี่ย อุปทานความยึดมั่นใน สี่ธรรมชาติที่เหลือเนี่ย ไม่ได้ถูกถอดถอนไปด้วยเนี่ย ดูง่ายๆอย่างเวลาเราหลับ เวลาเราหลับเนี่ย ร่างกายเราก็ควบคุมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มันหมดสภาพมันหลับไปแล้ว แต่ใจเรา เรายังมีความยึดในใจอยู่ไหมมีแล้วใจเราก็ไปคิดปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ฝันไปนะเป็นจริงเป็นจังเลย ก็เป็นเหมือนเราจริงๆเพราะก็เป็นเราไปคิดปรุงแต่งนั่นแหละ ดังนั้นเวลารูปมันพังหรือรูปมันหลับเนี่ย นะหรือเราถูกวางยาสลบก็ตาม เราก็ยังปรุงแต่งนะคิดนั่นโน่นนี่เยอะแยะเลย อืม สิ่งเนี้ยมันแสดงถึงความเป็นเราด้วย ดังนั้นเวลารูปแตกทำลายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอุปทานความยึดมั่นในนามธรรมเหล่านี้มันหมดไปพร้อมกับรูปมันไม่หมดไง อืม เมื่อมันไม่หมดเนี่ยพระองค์ก็มาศึกษาต่อว่าเออเวลามันไม่หมดเนี่ยยังไงล่ะ นามธรรมมันก็เป็นที่ตั้งของวิญญาณด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเวลา วิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยในเวทนาสัญญาสังขารธาตุใดธาตุหนึ่ง ผลของวิญญาณผลของตัวตนของสัตตนังผู้นั้นก็จะเป็นไปตาม อารมณ์นั้น เช่นว่ามันไปตั้งในอารมณ์พยาบาท เราก็เป็นยักษ์เป็นมารขึ้นมาเลยนะ ไปตั้งในอารมณ์ที่ดีเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหม รูปมันเป็นไปตาม นามธรรมที่วิญญาณไปตั้งอาศัยไปรับรู้ เนี่ย ดังนั้น นามธรรมเหล่านี้ที่เราหลงยึดว่าเป็นตัวเราของเรามันมีจริง แต่ความมีจริงของมันเนี่ยมันก็มีขึ้นชั่วคราวแค่นั้นเอง มีขึ้นตั้งอยู่หายไปมีขึ้นตั้งอยู่หายไป พระศาสดาเลยให้เรามามองให้เห็นตามความเป็นจริงว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ย พระองค์จึงบอกว่า พอกายแตกทำลายไปเนี่ย แล้ว จิตมโนวิญญาณของเราเนี่ยมันไปตั้งใน อารมณ์ใด อัตภาพของผู้ยึดติด ก็จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี เพราะอารมณ์ที่เป็นนามธรรมเนี่ยถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่มมันก็คือ กุศลกับอกุศล พุทธเจ้าให้แบ่ง ความคิดของเราเนี่ยอารมณ์ของเราเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะ มันก็คือกุศลกับอกุศล ดังนั้นถ้าอารมณ์อกุศลเกิดขึ้นแล้วจิตไปรับรู้ นั่นแหละอัตภาพเธอจะได้ตามนั้น เพราะกายตายไปแล้วนี่ มันกลับมา ทำอะไรกับกายไม่ได้แล้วเผาไปแล้วนะ มันก็ต้องใช้ชีวิตต่อใน นามธรรมตัวใหม่นี้ต่อไป นะนามธรรมอันใหม่ นามธรรมอันใหม่สร้างอัตภาพได้ยังไงพระศาสดาก็เลยบอกกับพระอานนท์อานนท์ดูเนี่ยสัตว์ที่เกิดในครรภ์ ถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาแล้วไซนามรูปจะปรุงตัวต่อได้หรือไม่ พระอานนท์ก็บอกไม่ได้นั่นน่ะถูกต้องเห็นไหม สัตว์ที่เกิดในครรภ์บางคนก็แท้งตาย ไม่เจริญต่อเป็นเพราะอะไร นะ เนี่ย ของบางคนก็เจริญต่อ นะ บางทีเนี่ยองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์หมดเพียบพร้อมแต่ วิญญาณแตกสลาย นะไม่มาตั้งอยู่นามรูปก็ปรุงตัวต่อไม่ได้ พระศาสดาก็เลยบอกพระอานนท์บอกอานนท์อันนี้แหละเป็นลักษณะของการที่ นามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูปต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ต้องอิงอาศัยกัน อ่ารูปเราเนี่ยลองไม่มีจิตมาคลองสิ ไม่เอาจิตกลับมานะรูปต้องแตกทำลาย รูปที่ไม่มีใจคลอง ก็คือคนตายเท่านั้นเอง นะ พระศาสดาเลยบอกว่าเธอต้องรู้ว่ากายนี้มีวิญญาณคลอง นะมีวิญญาณตั้งอาศัยแต่วิญญาณที่มันตั้งอาศัยเนี่ย มันตั้งอยู่ตลอดไหมไม่ตลอด เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัววิญญาณเองมันเกิดมันดับ พอเอามันมาตั้งอยู่ในกาย กายได้รับการรักษาเสร็จวิญญาณมันดับต่อ พอดับเสร็จแล้วเนี่ย สัตตานังไม่ได้ไม่ได้ยึดวิญญาณดวงใหม่แล้วมาตั้งในที่ที่เดิมเนี่ย เหตุเพราะว่านิสัย นิสัยในการจับยึดเนี่ย มันพาไปหลายที่ตามที่ตนเองเคยชิน ดังนั้นพอมันมันชินอยู่กับการเกาะรูป นะสักพักหนึ่ง แล้วตัววิญญาณดับ สัตตานังก็เกาะวิญญาณเกาะมโนดวงใหม่ มโนก็โน้มไปหาอารมณ์ แล้วมีการกระทบ เกิดการ รู้แจ้งขึ้นเรียกว่าวิญญาณ และเกิดเป็นจิตเจริญงอกงามไพบูลย์ ขั้นตอนของการโน้มไปเนี่ย อะไรเป็นเหตุปัจจัยที่จะ ให้มันโน้มไปหาอารมณ์อะไร เราเคยคิดไหมว่าทำไมเราต้องคิดเรื่องนั้นทำไมเราต้องคิดเรื่องนี้อะไรเป็นเหตุของการนำไปสู่ความคิดแบบนั้น อนุสัย นิสัยเรานั่นเอง นิสัย เกิดเพราะว่าความเคยชิน การเสพคบ อารมณ์ใดมาก ก็จะเริ่มเกิดความเคยชิน บ่อยๆเข้าก็เลยเป็นนิสัย อันนี้การเสพคบอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ฝั่งไหนล่ะกุศลอกุศล ถ้าเป็นอกุศลก็เรียกว่าเป็น นิสัยที่ถูกเรียกว่าอนุสัย นะ แต่ถ้าเป็นฝั่งกุศลก็เรียกว่าอุปนิสัย อันไหนมีกำลังมากกว่ากัน ถ้า อะไรมีกำลังมาก มันจะยัง อารมณ์ต่อไปให้เป็นไปตามกำลังของอันนั้น ถ้าอุปนิสัยมีกำลังมากก็จะยังกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่อง แต่ถ้าอนุสัยมีกำลังมากก็จะยัง อกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่อง และมโนกรรมเนี่ยแรงที่สุด ดังนั้นถ้า เราตรวจดูตัวเรา ทุกครั้งที่หลุดจากลมหายใจ คิดอกุศลตลอด แล้วก็เพลินต่อเนื่องยาว อันเนี้ยพระศาสดาบอกบุคคลคนนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ แม้คนคนนี้จะพยายามรักษาศีลอยู่ก็ตาม นะ ศีลคือข้อประพฤติทางกายกับวาจา ไม่พอนะ ต้องฝึกมโนกรรมด้วยเพราะมโนกรรมเกิดดับตลอดเวลา ฝึกมโนกรรมยังไงให้เอาตัวรอดได้ก็คือ อยู่กับอารมณ์อันเดียวบ่อยๆถามว่าอยู่แล้วได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์คือ เผากิเลสกิเลสส่วนไหนกิเลสส่วนที่จะนำพาเราไปสู่ภพ เรียกว่าภวะตัณหาตัณหาที่นำไปสู่ภวะคือภพ ไม่ไปมันอยากไปคิดไม่ไปอยากไปรับรู้อารมณ์นั้นไม่ไป พอใจอยู่กับอารมณ์อันเดียว ทำได้ยาก แต่นั้นเวลาเราอยู่กับอารมณ์อันเดียวอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็ตาม นะ มันจะรู้สึกอึดอัด นะ ดิ้นรนอยากจะ ไปรู้นั่นรู้นี่แต่พอเราปล่อยให้จิตไปรู้นั่นรู้นี่สบาย นะพอปล่อยจิตให้ฟุ้งนะสบาย อืม นั่งได้ทั้งคืน นะ นั่งได้เป็นชั่วโมงก็ได้ แต่ถ้าให้จิตนิ่งๆนะไม่ไปรู้อะไรนะอือสิบนาทีก็เครียดแล้วนะ อืม สู้กันน่าดู สู้กับความอยากตัวเองตรงเนี้ยแรกๆเราไม่เคยเห็นนะถ้าเราไม่มาเรียนรู้ องค์ความรู้ของพระศาสดานะเราก็เอ๊ะทำไมมัน เราก็นึกว่ามันเป็นปกติของความเป็นมนุษย์ที่จะต้องมีความคิดแต่ไม่ใช่ นะ มันเป็นความไม่ปกติมันเป็นความปกติของผู้หลง อืมของสัตตานังนั่นแหละใช่ ที่จะต้องคิดคิดใหม่เรื่อยๆที่จะต้องวิ่งแสวงหาอารมณ์หรือแสวงหาภพนั่นน่ะใช่ แต่ถ้าเป็นผู้ที่ มีวิชาแล้วฉลาดแล้วอวิชชาหมดไปแล้วเนี่ย ไม่แสวงหาภพละ ไม่มีความดิ้นรนกระวนกระวายที่จะไปรู้นั่นรู้เรื่องนี้รู้ ละการแสวงหาหมดสิ้นแล้ว แต่นั้นพระอรหันต์ทั้งหลายจึงเป็นผู้ที่ ละการแสวงหา ทั้งหมดแล้ว ไม่มีการแสวงหา โดยเฉพาะสำคัญที่สุดคือการแสวงหาภพ หรือการแสวงหาอารมณ์นั่นเอง ภพอารมณ์หรือกรรม นะ หรือที่ตั้งวิญญาณ ที่ตั้งวิญญาณ ก็คือกรรมกรรมก็คือเขตตังผืนนา เขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นากัมมังเขตตังกรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืช อวิชชานีวรนานัง สัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชาแปลว่าความไม่รู้ นะนีวรนานังแปลว่าเครื่องกั้น ความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด ความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาสัญโยชนานังมีตัณหาคือความอยากสัญโยชนานังคือเครื่องผูกมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวเกิดธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้ง รูปภโวเกิดธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้ง อรูปภโวเกิด บอกอานนท์ ภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ อาศัยเขตตังคือกรรม เป็นผืนนาอาศัยวิญญาณคือเมล็ดพืชไปตั้ง อาศัยตัณหาคือยางในพืชตัณหาสิเนโห นะ ทำให้ เมล็ดพืชนั้นเจริญงอกงามไพบูลย์ วิญญาณของเราก็เจริญงอกงามไพบูลย์การเจริญงอกงามไพบูลย์คือการที่ รับรู้อารมณ์นั้นต่อไป นะ หรือพระองค์เรียกอย่างว่าสัญโยคะแปลว่าการผูกติดกับอารมณ์เพราะอะไรเพราะอำนาจของ ธรรมราคะธรรมนันทิ อำนาจของความพอใจอำนาจของความเพลิน ทำให้ จิตมโนวิญญาณที่เราเข้าไปยึดเนี่ยว่าเป็นของเราแล้วเนี่ย แล้วไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้น มีการผูกติดอารมณ์นั้นต่อไป และด้วยธรรมชาติเมื่อผูกติดไปแล้วจิตมโนวิญญาณที่สุดก็ต้องดับเพราะสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับไม่มี เมื่อจิตมโนวิญญาณดับ การรู้แจ้งในอารมณ์นั้นก็ดับไปด้วย อารมณ์นั้นก็ดับจิตมโนวิญญาณก็ดับอารมณ์นั้นก็ดับ ดับแล้วจริงๆถ้าไม่ยึดใหม่ก็คือนิพพานเลย ก็คือปรมานุตตรสุญญตาความว่างแต่เพราะว่าความพอใจ นะและความพอใจอย่างยิ่งฉันทราคะเนี่ย ยังไม่หมดไป ฉันทราคะความพอใจในอะไรในจิตมโนวิญญาณยังไม่หมดไป สัตตานังก็เลยเกาะมโนดวงใหม่ต่อไปอีกนะ นี่คือปัญหา นะอืม ก็เลยเกาะจิตมโนวิญญาณดวงใหม่ต่อไปอืม จึงเป็นการที่เราเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือ สัจธรรมความจริงที่ เราทั้งหลายเป็นอยู่ขณะนี้ ในระหว่างที่ร่างกายยังไม่ตาย มันก็เกิดภพชาติชรามรณะภพชาติชรามรณะอยู่เป็นนามธรรมอยู่ในใจตลอดเวลา